เราข้ามจากด่านไทยมาแล้วนะครับ ก็ขี่ข้ามสะพานแม่น้ำโขงมาเลยนะครับ นี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนะฮะ ข้ามไปเวียงจันทน์ ด่านที่เวียงจันทน์ชื่อว่าด่านท่านาแล้งนะครับ ส่วนฝั่งไทยเราก็ ด่านหนองคายสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งนะฮะ ลงสะพานมาแล้วก็ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเพื่อจะเข้าไปด่าน ถ้าเลี้ยวขวานี่ส่วนมากจะเป็น พวกสิบล้อพวกอะไร เข้ากันพวกคลังสินค้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา คือวิ่งตามทางหลักมาแล้วนะครับ <coughs> อ่าตรงนี้ระวังไฟแดงนะครับเราต้องจอดนะครับ พากันแหกไฟแดงกันหมดเลยตรงนี้เราต้องจอดไฟแดงนะครับ ที่เห็นข้างหน้านั้น ด่าน ท่านาแร้งสปป.ลาวนะครับแต่ รถจากไทยเราจะไม่วิ่งเข้าไปตรงนี้นะครับเราจะไม่เข้าตรงที่นี่นะครับ เราจะเลี้ยวขวาเข้าตรงนี้นะครับไฟเขียวแล้ว นะฮะเราจะไม่เข้าที่ด่านใหญ่นี่นะครับไม่ใช่นะครับ เราจะเลี้ยวขวาเข้านี่นะครับ รถ ต่างประเทศจะเลี้ยวขวานี่ทั้งทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับให้เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ นี่ครับมีป้ายอยู่ รถส่วนตัวต่างประเทศนะครับป้ายตรงนี้รถยนต์ส่วนบุคคลต่างประเทศให้เลี้ยวเข้าตรงนี้ เลี้ยวเข้าตรงนี้แล้วก็ไปตามทางเลยก็จะเจออ่า โอ้วันนี้คนเยอะมากคนเยอะคนเยอะคนไทยก็ ข้ามมาเยอะ คนลาวก็ข้ามกลับบ้านกันเยอะที่ด่านวุ่นวายมากครับวันนี้ที่ด่านหนองคาย ที่ด่านลาวก็วุ่นวายเหมือนกันครับวันนี้รถเพียบเลย เสร็จตรงนี้แล้วก็จอดรถเลยครับแล้วก็ เข้าไปตรงนี้นะครับอ่าไปกรอกใบตมเข้าประเทศ แล้วก็ทำใบศุลกากรของรถนะครับภาษีรถ อพอมาถึงด่านลาวแล้วนะครับก็ ให้ไปที่ช่องนู้นก่อนสแตมป์พาสปอร์ตคน แล้วก็ไปช่องนู้น ทำภาษีรถนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาฝั่งตรงนี้ ตรงนี้ก็มาตรวจเอกสารเสร็จแล้วก็ข้ามได้เลย วันนี้คนเพียบเลยครับวันนี้ คนไทยมหาศาลเลยข้ามด่านไป ลาววันนี้ หลังจากทำเอกสารเสร็จแล้วก็จะได้ใบนี้ครับใบ ศุลกากรของฝั่งลาวนี่นะครับ อันนี้สำคัญนะครับสำหรับรถที่ข้ามครั้งแรกนะครับ ต้องมากรอกใบนี้ก่อน แล้วก็ใบนี้ใบเสร็จจากค่าศุลกากร เอาไว้เพื่อจะสแกนเปิดไม้กั้นนะครับ อันนี้ต้องมีทุกคันนะครับ ใบติดตามรถใบติดตามคนนะครับ ตรงนี้ก็เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จทุกอย่างก็ต้องขอที่ ตู้ ที่ว่าเราจำพาสปอร์ตเข้านะครับ แล้วก็มากรอกเอาไว้ นี้ก็เสร็จแล้วก็รอ รอเพื่อจะข้าม เดี๋ยวก็เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจเอกสารทุกอย่างนะครับ ตรวจเอกสารครบทุกอย่างแล้วจะข้ามได้